เนาะค่ะจากน้องนับตัง น้องตุ้ยจ้าเนาะค่ะจากบานัด เพื่อนชบาจ้าเนาะค่ะจากน้องตุ้ย เพื่อนตุ้ยสวัสดีค่ะเนาะค่ะจากน้องชบา สาวโส อ๋อสาวโสว่าวันที่1ว่าซั่น <laughs> ปานัดเนาะค่ะจากปานอันพอหนึ่งปานัดครับเนาะค่ะจากน้องตุ้ย แม่นจ้าจ้านะ11วันที่1ครับ ว่าจังสั้นติเจ้า อ๋อเห็นอยู่ทักแล้วก็หายว่าซั่น อันเบ็ดเบิดพะนะ ไปทางใดบุฮะ ขอบคุณนะคะน้องชบาขอบใจหลายๆ แม่อ้อมสงกรานต์จะไปเล่น น้ำเด้อว่าซั่น เว้ยเนาะ คือบ่มาหาแม่อ้อย <laughs> เอาว่าหนึ่งคือบ่มาหาแม่อ้อยพี่ <laughs> มาน้องพอกพี่ร้อยเอ็ด มาว่าซั่นน้องนับตังว่า อ้อยอยู่อันใกล้ๆหมู่อ้อยก็ยังบ่ได้ไปหาไผเลยค่ะ อ้อยก็อยู่แต่บ้าน คุณย่าสวัสดีค่ะ รออยู่พ่อใหญ่ว่าซั่น <laughs> แต่ว่าบ่ไปจักเที่ยบ่ สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีนะคะ111ว่าซั่น <laughs> อย่าจด11อย่าจดแฮงเด้อแก้วสิแตกว่าซั่น <laughs> แอดน้องนับตังไหว้ๆเนาะค่ะเลิฟๆนะคะจากน้องอ่ำขอบคุณนะคะเทวดาสวัสดีค่ะคุณวิทูล สวัสดีนะคะคุณย่าสวัสดีค่ะนะคะจากคุณชบาจากอันน้องชบานะ อันแอดคุณย่าพาดูนะคะไหว้เลิฟๆนะคะจากน้องอ่ำ ค่อยจะไป อันเสลภูมิอยู่ว่าซั่น อาจแวะไป หาโพนทอง <laughs> เอามา โพนทองแต่ว่ามันบ่ฮอดหนองพอกเด้พอดึงโอ้ยเนาะเหอะ น้องอ่ำจ้าเนาะค่ะจากอันน้องตุ้ยเนาะค่ะพี่วิทูลสวัสดีค่ะนะคะจากน้องชบา พอใจ <laughs> บ่ใจอย่าเว้าว่าซั่น <laughs> พอหนึ่งอะบ่ไปไสดอกเพื่อนวิทูลดีจ้าเนาะค่ะจากปานัด ขอบคุณค่ะคุณย่าไปชมคลิปให้จบแล้วขอบคุณนะคะคุณย่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะคุณย่าก็ขยันลงคลิปอยู่เด้ค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ไป หากันและกันได้นะคะทุกคนเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันได้เนาะค่ะ ถ้าไปซ่าแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะคุณย่าจ้าเนาะค่ะจากปานัด อันพานาง <sighs> พาน้ำย่อยสิครับว่าซั่น แม่นแม่นแม่นมามามาพาน้ำย่อยน้องตุ้ย แอดพี่ตุ้ยพี่ชายนะคะจากน้องอ้ำ สวัสดีค่ะคุณอ้ำนะคะจากคุณย่า พี่น้ำอ้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่น้อง <laughs> พี่อ้อยว่าสิขึ้นแป๊บเดียวเด้อค่ะ <laughs> แป๊บเดียวของพี่อ้อย20กว่านาทีแล้ว ปานัดเลิฟๆนะคะจากคุณย่านะคะปานัดสวัสดีค่ะนะคะจากแม่น้อง คุณย่าสวัสดีค่ะจากแม่น้องแม่น้องจ้าเนาะค่ะ แม่น้องจ้าน้องจ้าเนาะค่ะจากปานัด คุณตุ้ยสวัสดีค่ะนะคะจากแม่น้องลี แม่น้องลี เลิฟๆนะคะ ขอบใจมากค่ะน้อง <laughs> น้องอ้ำขอบคุณนะคะขอบใจมากนะคะ ให้มา ให้พี่อ้อย มื้อนี้ ขอให้กลับไปเป็นหมื่นล้านแสนล้านเด้อค่ะเด้อ เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะผู้ใดกลับบ้านไปทำงานก็เดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน แม่น้องสวัสดีค่ะน้องค่ะจากน้องชบา จอดนะคะว่าซั่นด่ายาก่อน <laughs> คุณย่าคุณย่ากลับคุณย่าทำความสะอาดบ้านแม่นบ่ค่ะตอนนี้ คุณอำสวัสดีค่ะเอาสู้ๆนะคะคุณย่าฮ้อนแน่เนาะค่ะ แต่ว่ายามมื้อเช้าก็สิบ่ฮ้อนดอกเนาะค่ะพี่ชบาสวัสดีค่ะเนาะค่ะ ทูจ้าว่าซั่น <laughs> แอดเนาะแอดแม่น้องแอดแม่น้องแม่น้องจุ๊บจุ๊บเนาะค่ะจากน้องอ้ำ คุณพี่มันพ่อนั่งหัวเราะอีหยังแม่น้องสวัสดีจ้าเนาะค่ะจากอัน น้องนับตัง อาว่าสิขึ้นแป๊บๆแม่นบ่ค่ะอันบ่แป๊บแล้วบัดนี้ <laughs> มันเตลิดแล้ว <laughs> เอ๊ขอบใจมากนะคะ